แม่นี่แหละ
แม่ไม่กลัวเหรอหญิงสาวกับชายหนุ่มอยู่คอนโดเดียวกันเดี๋ยวมัน spark นะแม่ช็อตปั๊บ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 นะ ฮะ
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวนะ
ลูกทหาร
ทำไมแล้วยังไงทุกฐานแล้วทำไม
ลูกทหารก็มีวิชา
อ๋อ
<laughs> ไปไปเรียนมา
พี่เดี๋ยวก่อนนะ แม่ผมขอโทษพี่เดชาขอโทษผมเกลียดหน้าพี่มากเลย
<laughs> ทำไม ทำไมอ่ะ ขำอะไร
โอ้
อืม
เอาโอเค
เออ เออ
แล้วแล้วมันยังไงแม่
เออ
แม่ให้เขาไปอยู่ด้วย
มีศิลปวิชาศิลปะป้องกันตัว
เออคือแม่ไม่กลัวอยู่แล้วจะมาเข้าหา
อ่า
เออ
แม่ไม่ได้
ใช่มา
หลัง
มาเชียนัท
มาก็โดนมาก็โดน
<coughs> มาก็โดน
อืม
เออ
แม่ให้สองหมื่นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแม่แม่แม่เปิดอะไรมา
นี่นี่
แม่เปิดอะไรมา
อืม
รูปไง
นี่ไงพี่ช้าง
ฮะ
นี่ไง
เอ้ยพี่ช้างนี่มันชอบหลุด
อะไร อ๋อ
ดูกันเต็มเต็ม
แม่ไปเปิดนี่เดี๋ยวเขาจะฟ้องแม่หรือเปล่า ฮะ
เปิดดูของจริง
เปิดได้ไหม
ได้
มีมีมีคนอยากดูหุ่นพี่ช้างนะ
ให้คุณผู้ชมดูหน่อย อ่ะ
เออ
คุณร่ำไหม
ไม่ใช่หุ่นหล่อเขาสูงเขาสูงได้ได้ค่ะ
รอเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม อ่ะคุณผู้ชมดูสิ
นี่โอ้โห
นี่เอากล้องมา
อืม
นี่
ดูการแต่งตัวของเขาเขาเขาเป็นนักแต่งตัวเขาชอบ
การแต่งตัว อันนี้อันนี้ไม่ใช่พี่กบไมโครใช่ไหม
เขาชอบแต่ง ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อ่ะ
อืม
นี่นะ
อ่
อืม
อยากให้ดูหุ่นซะหน่อย
า อ่าให้
อืม
ทำไมเขาดูหุ่นทำไม
เขาสูงไงแล้วเขาเวลาเขาใส่ยีนเนี้ยมันจะดูดี
สูงยาว
มันรัดใส่ยีนแล้วฟิตฟิตแล้วมันจะรัดหน่อย
ใช่ใช่แล้วก็ใส่รองเท้าแพงๆรองเท้าผ้าใบ
อืม
สูงยาวเข่าดี
แพงๆอ่ะ
อ่า เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นบอดี้การ์ดด้วยนะไม่ใช่ขับรถอย่างเดียว
อืมเป็นบริการนะคะ
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วยังไงแม่หลังจากนั้นคือแม่ยังไงแม่ไปเอาไปเอาเข้ามาขับรถ
นี่ไงดูอย่างนี้
อ่ะแม่ก็โชว์อีกแล้ว อ่ะ
อันนี้ชุดธรรมดา
อืม
อืม
แม่ชอบโชว์กันนะเนี่ยอ่ะ
อืม
นี่
ให้ดู
นี่อ่ะ
โอ้โห
โชว์ให้ดู
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเนี่ย เห็นไหมสะพายกระเป๋าใส่เสื้อลุยๆแบบพี่หนุ่มชอบอ่ะ
อืม
ผมชอบหรือแม่ชอบ
พี่หนุ่ม
อ๋อเหรอ
แบบไม่ต้องเอาเสื้อใส่กางเกง
โอเค อ่าอ่ะทีนี้อ่ะแม่แม่ให้เขามาขับรถให้
อืม อ่า ใช่ค่ะ
อ่าแม่เขาเดือนละสองหมื่น
ใช่
หน้าที่ทำอะไรบ้าง
<laughs> มันมากกว่าขับรถนะ
ทำไมมากกว่าขับรถมันทำอะไรอย่างอื่นอีกเหรอ มีอะไรแม่มากขับรถมากกว่าอย่างอื่นคืออะไร
ขับรถ ดูแลเอกสารคุณแม่เยอะมาก ไม่น่าเชื่อนะว่า
อืม
เลขาเนี่ย
ว่า ผู้หญิงมีคดีแบบนี้ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเงี้ยทำไมเอกสารเยอะจัง
อืม
อืม
เยอะมาก
อืม
อืม เออ ใช้วัฒนธรรมเยอะ
อ่ะ
เอกสารอะ
แม่แม่ต้องไปศาลทุกนัดนะ
ฮะ
มาไป
ต้องไปทุกนัดเลย
เขาจะเป็นคนคอยดูแล
อ่าแล้วมันมีอยู่ช่วง
อืม